อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอโอกาสพระเถระครับ มาว่ากันต่อนะครับเรื่อง สังฆาทิเศษสิกขาบทที่หก เมื่อวานค้างไว้ที่ หน้าสามร้อยเก้าสิบสาม เรื่องของ คืบพระสุคต โดยมาในพระบาลีก็ สิบสองคืบ ด้านกว้าง ด้านยาวสิบสองคืบ ด้านกว้างก็เจ็ดคืบ ครับ ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าจะมีภิกษุใดอ้างเลส ว่าเราจะทำให้ได้ประมาณตามนั้นจริงๆแต่พึงทำประมาณ ด้านยาวสิบเอ็ดคืบ นะลดด้านยาวลงอีกคืบหนึ่ง ไปเพิ่มเป็นด้านกว้างซึ่งด้านกว้างปกติเจ็ดคืบ ลดจากด้านยาวหนึ่งคืบไปใส่ด้านด้านกว้างเป็นแปดคืบ อย่างนี้ก็ดี หรือว่าจะ เพิ่มด้านยาว คือเอาด้านกว้างเจ็ดคืบเนี่ย เอามาใส่ ทางด้านยาวก็จะเป็นลดมาคืบหนึ่งมาใส่ทางด้านยาว ก็จะเป็นสิบสามคืบกับหกคืบอย่างนี้ ก็ การกระทำนั้นไม่สมควรแก่ภิกษุนั้น จึงอยู่ประมาณแม้ที่เกินไปด้านเดียว ประมาณแม้ที่เกินไปทางด้านเดียวก็จัดว่าเกินไปเหมือนกันนะครับ เกินก็คือสมมติว่าอย่างที่ว่าไปแล้วนี่แหละ นะเกินด้านใดด้านหนึ่งคือเอาด้านลดลดด้านใดด้านหนึ่งมาเพิ่มด้านใดด้านหนึ่ง นะก็ถือว่า เป็นอาบัติเหมือนกันนะต้องได้ประมาณนี้จริงๆนะสิบสองคืบกับเจ็ดคืบจริงๆอันนี้ ประมาณอย่างอย่างใหญ่ที่สุด นะ หน้าสามร้อยเก้าสิบสามนะครับ ท่านก็บอกว่าก็จัดว่าเกินไปเหมือนกัน คืบจงยกไว้ คืบนี่จงยกไว้ จะลดด้านยาวเพิ่มด้านกว้างหรือลดด้านกว้างเพิ่มด้านยาวแม้เพียงปลายเส้นผมเดียวก็ไม่ควร จะป่วยกาบไปใหญ่ในการขยายเพิ่มทั้งสองด้าน สมจริงดังคำที่พระสังฆหากาจารย์เถระ ทั้งหลายกล่าวไว้ว่าภิกษุสร้างก็ดี ภิกษุสร้างเองก็ดีให้ผู้อื่นสร้างก็ดีซึ่งกุฏิ ให้ล่วงประมาณไปทางด้านยาวหรือทางด้านกว้าง หรือโดยที่สุดแม้เพียงปลายเส้นผมเดียวเป็นทุกกฎทุกๆประโยคดังนี้เป็นต้น ก็กุฏิมีประมาณตามที่กล่าวไว้นั้นไว้เท่านั้นจึงสมควรครับ ส่วนกุฏิใด ด้านยาวมีประมาณถึงหกสิบศอกนะครับ ด้านกว้างมีประมาณสามศอกหรือหย่อนสามศอก คือจริงๆคนในสมัยนั้นก็ตัวใหญ่ใช่ไหมพระเจ้าก็ตัว พระวรากายของพระองค์ สิบแปดศอก ใช่ไหมฮะพระอาจารย์ สิบแปดศอกก็คงจะโอ้ใหญ่พอสมควรนะ นะท่านก็เลยพูดพูดอย่างประมาณ สิบสองกับเจ็ดไว้พอสิบสองนี่ก็กว้างพอสมควรใช่ไหมฮะ สิบสองเนี่ยแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ย คนตัวเล็กลง แล้วก็ท่านก็บอกว่าความยาวนี่ประมาณ หกสิบศอก นะด้านยาวเนี่ยด้านกว้างก็สามศอกก็พอที่เราจะ คือคือด้านนอนนอนในด้านนอนในแนวยาวนี่ก็หกสิบศอกก็ได้ใช่ไหมด้านแต่ว่า ด้านกว้างนี่สามศอกก็ก็ได้ ท่านบอกว่าเป็นที่ซึ่งเตียงที่ได้ขนาดหมุนไปข้างนู้นข้างนี้ไม่ได้ คือหกสิบศอกกับสามศอกเนี่ยเตียงที่ได้ขนาดขนาดที่เราพอดีกับตัวเรานอนเนี่ย มันหมุนไปข้างนั้นข้างนี้ไม่ได้เนี่ยท่านบอกว่าเตียงเนี่ย ไม่นับว่าเป็นกุฏินะครับ ไอ้กุฏิเนี่ยไม่นับว่าเป็นกุฏิถ้าถ้าจะมีใครสร้างกุฏิแบบนี้นะครับ กุฏิแบบนี้ก็ไม่นับว่าเป็นกุฏิก็เลยไม่เป็นไม่เป็นอาบัติในสิกขาบทนี้นะครับ ว่าไม่นับว่าเป็นกุฏิ เพราะฉะนั้นกุฏิแม่นี้ก็สมควรถ้าใครไม่ใคร ไม่อยากเป็นอาบัติก็สร้าง สร้างไปเลยฮะหกสิบศอก สามกับสามศอกอย่างเงี้ยหรือว่าจะ ย่นเข้ามาห้าสิบศอกสี่สิบศอกสามสิบศอกยี่สิบศอก ก็แต่ว่า ไอ้ด้านกว้างก็ สี่ศอกสามศอกอย่างนี้ก็พอได้นะครับ อันนี้ก็เป็นก็ก็สมควรสร้างอย่างนี้ได้ ในมหาปัจจรีท่านกล่าว ท่านกล่าวว่า กว้างสี่ศอกไว้ครับ นะคืออย่างต่ำที่สุดเนี่ยเอามติของมหาปัจจรี โดยบรรยายอย่างต่ำที่สุดเนี่ยกว้างกุฏิกว้างสี่ศอกไว้ โดยกำหนดอย่างต่ำที่สุดนะครับ นะคนจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ นะสี่ศอกนี่แหละอย่างต่ำที่สุดไอ้อย่างเจ็ดเจ็ดศอกกว้างเจ็ดศอกนี่ เป็นประมาณอย่างอย่างอย่างกว้างอย่างใหญ่ที่สุดของกุฏิที่สร้างเอาเองนะครับ ตามสิกขาบทนี้ นะ แล้วท่านก็ บอกอีกว่าเนี่ยแหละ กุฏิกว้างสี่ศอกนั่นแหละโดยกำหนดอย่างต่ำ ต่ำกว่า ต่ำกว่ากุฏิกว้างสี่ศอกนั้นเนี่ยไม่จัดว่าเป็นกุฏิเลยนะครับ เหมือนกับในยะแรกที่หกสิบศอกกับสามศอกนั่นแหละท่านบอกว่าไม่ไม่จัดว่าเป็นกุฏิเพราะว่ามันต่ำกว่า ต่ำกว่า สี่ศอกอย่างนี้ นะครับ ก็กุฏิ ถึงได้ประมาณนะครับมามาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่ากุฏิถึงจะได้ประมาณนะฮะ ประมาณอย่างที่พระองค์ กำหนดไว้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้ประมาณหรือหย่อนกว่าประมาณ แต่สงฆ์ยังไม่ได้แสดงที่ให้ก็ดี มีผู้จองไว้ไม่มีฌานเดินรอบได้ก็ ไม่มีฌานเริ่มเดินรอบก็ดีไม่ควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ขนาดนะได้ประมาณเนี่ยถ้าไม่มีถ้าภิกษุไม่ได้แสดงที่ให้ แต่ว่ามีแล้วก็มีผู้จองไว้ไม่มีฌานรอบไม่ไม่ควรนะ กุฏิได้ประมาณ ครับกุฏิได้ประมาณสงฆ์แสดงที่ให้แล้วไม่มีผู้จองไว้มีเดินมีฌานเดินรอบได้จึงควรอย่างนี้นะครับ ภิกษุเมื่อจะสร้างกุฏิต่ำกว่าประมาณก็ดี มีกุฏิมีประมาณสี่หรือห้าศอกก็ดีต่ำกว่าประมาณคือต่ำกว่า พระบัญญัติที่ว่าไว้สิบสองกับเจ็ดนะครับต่ำกว่าประมาณลงมานั้นก็ดีหรือว่า กุฏิมีประมาณ สี่ถึงห้า ศอก ในมหาปัจจรี บอกว่าอย่างต่ำที่สุดเนี่ย มีสี่และห้าศอกก็ดีเนี่ยอยู่ในอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์เนี้ยฮะ พึงสร้างให้เป็นกุฏิมีที่อันสงฆ์แสดงให้แล้วเท่านั้นนะครับ ดังบอกไปแล้วว่า ได้ประมาณก็ดีหย่อนกว่าประมาณก็ดี ก็ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้เหมือนกันถ้าเราจะ ขออุปกรณ์เขามาเองสร้างเอาเองสร้างสร้างที่อยู่ของตนเองอย่างเนี้ยก็ต้องทำตามนี้จะได้ประมาณหรือ หย่อนกว่าประมาณก็ก็ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ แล้วก็ไม่มีผู้จองไว้ไม่มีเดินมีชานล้อมเดินเดินรอบได้ด้วยนะครับ ก็แลเมื่อภิกษุให้ล่วงประมาณไป ต้องครุกาบัติคือต้องสังฆาทิเศษในเวลาฉาบเสร็จสิกขาบทนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นให้สงฆ์แสดงที่ให้ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้สร้างให้เกินประมาณที่บอกว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ย หมายเอาในเวลาที่ ฉาบเสร็จนะครับ ฉาบผนังผนังเสร็จไม่ว่าจะฉาบฉาบข้างเดียวหรือฉาบข้างใน ข้างนอกข้างในทั้งสองก็ดี นะในเวลาฉาบเสร็จถึงถึงจะเป็นอาบัติในสิกขาบทนี้นะครับ ก็ในอธิการแห่งการสร้างกุฏิให้ล่วงประมาณนั้นผู้ศึกษาพึงทราบการฉาบการไม่ฉาบโอกาสควรฉาบและโอกาสไม่ควรฉาบนะครับ ถ้าจะสำเร็จเป็นอาบัติก็คือต้องฉาบเสร็จท่านก็เลยบอกว่า ให้มาศึกษา พึงทราบผู้ศึกษาพึงทราบการฉาบ การไม่ฉาบ สถานที่หรือว่าโอกาสที่ไม่ควรฉาบ โอกาสไหนไม่ควรฉาบอย่างนี้ฮะ ท่านบอกว่าคืออย่างไรคือที่ชื่อว่าการฉาบได้แก่การฉาบสองอย่างคือ การฉาบด้วยดินเหนียวหนึ่งการฉาบด้วยปูนขาวหนึ่ง นะครับ ก็ยกเว้นการฉาบสองอย่างนี้เสียการฉาบที่เหลือมีชนิดฉาบด้วยเถ้าและโคมัยเป็นต้นไม่จัดว่าเป็นการฉาบนะครับ สมมติว่า เราสร้างกุฏิที่ที่พอประมาณนั่นแหละตามที่พระพุทธบัญญัติไว้ แต่เราไม่เอาไม่เอาดินเหนียวมาฉาบไม่เอาปูนขาวมาฉาบเราเอาโคมัยเอาเถ้ามาฉาบนี้ ก็ยังไม่เป็นนะ ยังไม่เป็นถึงแม้ว่าเออ จะยังไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ หรือว่าสร้างเกินประมาณเนี่ยแต่ว่าเราเอา เพราะว่าอาบัติมันจะสำเร็จด้วยด้วยด้วยการฉาบการฉาบเสร็จนะครับ แต่เราก็เลยเอาเอาเอาเถ้าเอาโคมัยมาฉาบแทนซะเลยนี่ ประมาณนี้ นะครับ ท่านบอกว่าไม่เป็นการไม่เป็นการฉาบ ถ้าแม้มีการฉาบด้วยโคลน ก็ไม่จัดเป็นการฉาบเหมือนกัน นะครับ ฮะ ปูนก็จัดอยู่ในปูนขาวไหมฮะในช่างครับ ในช่างกร
ครับ
ปูนปูนปูนขาวนี่ปูนที่เรา
เหมือนกันครับ
ก็ก็มามามาสมเป็นเป็นเป็นฉาบได้บอก
ครับ
แล้วแล้วคุณสมบัติเขาเขาปูนขาวนี่เขาไว้เพื่ออะไรฮะ
ฉาบฝ้าฉาบอะไรเนี่ยครับ
อืม
ฉาบได้ไว้ซ่อมซ่อมแซมปูนที่เราแตกๆเนี่ยก็ได้
อืมอืม
ก็ถือว่าฉาบได้
เอามาผสมน้ำแล้วก็ฉาบเหมือนกับปูนในซีเมนต์
ครับ
ชนิดฉาบได้
ครับ
อืม ฉาบด้วยปูนขาว ถ้าเอาปูนซีเมนต์ธรรมดาล่ะทีนี้พระอาจารย์จะจะจะนับเนื่องเข้าในปูนขาวไหมฮะ เพราะท่านบอกว่าปูนขาว ถ้าปูนขาวกับสมัยนี้กับสมัยก่อนมันจะเหมือนกันหรือเปล่าล่ะทีนี้
โอ้ย โอ้ย มันก็เอามันก็ถือว่าฉาบได้ก็เป็นกันแล้วกันแต่ว่ามันบ่ติดดิน
มันเป็นดินทรายครับ
ผมว่าจัดเข้าในปูนขาวนะปูนซีเมนต์นะนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเอาเถ้าเอาโคไมเอาโคลนมาฉาบนี่ ไม่เป็น นะ
แต่ว่าอาจารย์ ปูนปูนเนี่ยมันผสมด้วยทรายนะ
อืม
มันจะเป็นมันจะได้ไหมล่ะต้องผสมทรายนะ
ถ้าปูนขาวไม่ต้องไม่ต้องผสมอะไรเลยใช่ไหมอืม
ใช่ แต่ถ้าปูนเนี่ยต้องผสมทรายนะครับ ปูนปูนเขียวเราเนี่ย
แต่แต่มันก็เป็นปูนขาวอยู่ดี
ก็ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะผสมอะไรมาก็ คิดว่าน่าจะจัดเข้าในเป็นชนิดปูนขาวนะสมมติว่าปูนซีเมนต์นะ
ได้
อย่างดินเหนียวก็ดินเหนียวล้วนๆเลยฮะไม่ได้เอาทรายมามาปนนะ ครับ อันนี้เรียกว่าให้ทราบว่าการฉาบก่อน การฉาบมีสองอย่างว่าไปแล้ว ทีนี้ ที่ชื่อว่าโอกาสควรฉาบ นะสถานที่หรือว่า โอกาสเขาเรียกว่าโอกาสนะครับ ตำแหน่งที่ที่จะควรฉาบ ได้แก่จำพวกฝาผนังและหลังคาครับ หลังคาก็ฉาบได้ฮะ หลังคาหลังคานี่ฉาบข้างนอกหรือข้างในผมว่าข้างนอกข้างข้างข้าง ข้างในเนาะ
ครับ
ถ้าข้างถ้าข้างนอกนี่โดนฝนก็คงจะละลายไหม
ละลาย
ปูนขาวละลายไหมฮะ
ละลายครับ
อืมปูนขาวก็ละลาย ดินเหนียวก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะโดนน้ำ
อืม
<laughs> ก็น่าจะเป็นฉาบข้างใน ใต้ใต้หลังคา นะครับ จำนวนฝาผนังและก็หลังคานะครับที่ว่าโอกาสที่ควรฉาบ ก็โอกาสไม่ควรฉาบที่เหลือเนี่ย ยกเว้นฝา และหลังคาเสียเนี่ย ก็จะมีเสาคือบานประตูหน้าต่างและปล่องควันเป็นต้นแม้ทั้งหมดพึงทราบว่าโอกาสสถานที่ไม่ควรฉาบ นะหน้าต่างก็ไม่ต้องไปฉาบเพราะว่าถ้าฉาบแล้วมันก็จะปิดเปิดได้ยังไง หรือว่าไอ้เสาก็ ก็ไม่ควรฉาบคือก็ไม่ควรฉาบบานประตูหน้าต่างก็ไม่ควรฉาบปล่องควัน ก็ไม่ควรฉาบ นะ มา มาถึงคำว่าปล่องควันนะพระอาจารย์ นึกไปถึง ครั้งกันโน้นว่า เคยได้พูดกันว่า หน้าหนาวฮะเรา ภิกษุผิงไฟ เพราะว่ามีบัญญัติว่า ผิงไฟไม่ได้ คือจุดไฟผิงเองไม่ได้ เพราะเป็นปาจิตตี นะฮะ ภิกษุหน้าหนาวในก่อไฟผิง งูเห่าที่ซ่อนอยู่ใน ปล่องเป็นโพรงที่เขาเอามาเผาน่ะ มันร้อนก็วิ่งออกมาไล่ภิกษุ พระเจ้าก็บอก ห้ามเลยครับไม่ห้ามไม่ให้ผิงไฟเลยฮะแค่นี้เองฮะแค่งูออกมาไล่ <laughs> นะห้ามไม่ให้ผิงไฟเลยฮะ ห้ามไม่ให้ภิกษุจุดไฟไฟผิงเองนะ แต่ว่าถ้าคนอื่นจุดไว้เนี่ยหรือว่าญาติโยมจุดไว้ให้เนี่ยผิงได้ครับ แล้วก็พูดกันต่อไปว่า ถ้าหน้าหนาวล่ะหน้าหนาวเรา ประเทศฝรั่งเนี่ยเขามี
ต้อง
มีปล่องไฟมีมีอยู่ในห้องนอนเลยนะฮะ
ครับ
ห้องนอนมีเขามีเตาไฟในห้องนอน มันก็เลยมองว่า อันนี้นี่ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน นะแล้วก็มีปล่องควันด้วยก็แสดงว่า อินเดียก็หนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยหนาวกว่าไทยเยอะมากเลย นะ ก็เลยมองว่าถ้ามีคำว่ามีปล่องควันในที่นี้กุฏิ เราไม่ได้ผิงฮะเรา จุดไฟไว้ในปล่องในในเตาไฟเนี่ยเพื่อให้ความร้อนมันกระจายออกมาเราไม่ได้ไปนั่งผิงนะฮะ อาจจะไปนั่งผิงก็มันก็จะผิดถ้าเราถ้าเราจุดไฟแล้วผิงเองไปนั่งผิงต่อหน้าเตาก็มีฮะไปนั่งนั่งทานข้าวนั่งอะไรต่อหน้าเตาก็มีแต่ว่า เราไม่ทำอย่างนั้นแต่ว่าเราจุดไว้เพื่อให้ความร้อน เราจะเพื่อจะได้ความร้อนภายในห้องนั้นทำความร้อนเราไม่ได้ผิงฮะ ผมว่ามองว่าได้ในในการจุดไฟเพื่อตรงนั้นนะ
ต้มยามั้งต้มต้มยาก็ได้
จะต้มยาอะไรก็ได้ต้มจะผิงจะอะไรก็ได้มันได้ทั้งหมดแหละครับในพอในในตรงนั้นนะ ว่าด้วยพื้นที่ ควรสร้างกุฏิไม่ควรสร้าง อันนี้คงไม่อ่านนะครับเพราะว่าได้กล่าวไปแล้วชัดเจน ในวันที่ผ่านมา สถานที่พื้นที่ควรสร้างไม่ควรสร้าง นะครับก็คือ มีชานรอบไม่มีชานรอบมี สัตว์จองไว้นั่นแหละนะครับนั่นเรียกว่าสถานที่ไม่ควรสร้าง ครับ สร้างใกล้ตะแลงแกงอะไรนั่นแหละครับ ครับ ลักษณะการสร้างกุฏิ ลักษณะการสร้างเอามาดูหน้านี้หน่อยนะครับหน้าสามร้อยเก้าสิบเจ็ดว่าด้วยลักษณะการสร้างกุฏิอธิบายนิดหน่อย ที่บอกว่า เกวียนที่เขาเทียมวัวแล้ว ตามปกติไม่สามารถจะเวียนรอบได้ ก็คือมีความว่าเป็นที่อันเกวียนซึ่งเทียมด้วยโคถึกสองตัว ไม่อาจจะ ล้อไม่อาจจะจดล้อข้างหนึ่ง จดล้อข้างหนึ่งไว้ที่ ไว้ในที่น้ำตกชายคา ล้อข้างหนึ่ง ไว้ข้างนอกแล้วเวียนได้คือล้อข้างล้อข้างซ้ายสุดเนี่ยที่อยู่ในชายคาเนี่ยสมมติว่าเราเราจะ เวียนเวียนเวียนซ้ายก็แล้วกัน นะ ล้อข้างซ้ายก็ต้องไปอยู่ข้างซ้ายของผนังใช่ไหมฮะไปอยู่ตรงน้ำตกชายคาแล้วก็เกวียนอีกด้านขวาล้อด้านขวาเนี่ยก็ต้องไปยื่นออกไปใช่ไหมฮะนั้นสถานที่ไม่ไม่มี ไม่พอที่จะเวียนรอบอย่างนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ ต่อไปก็เป็นบันไดนะมีสองคำนะครับสองคำที่ว่าบันไดไม่สามารถจะทอดเวียนไปได้โดยรอบ มีความว่าเป็นที่ซึ่งคนทั้งหลาย ผู้ยืนมุงหลังคาเรือน ยืนบนบันได วงเล็บหรือพระองค์ ไม่อาจเบียนรอบ ไปโดยรอบด้วยบันไดได้ อย่างเนี้ย คือยังไงฮะตอนที่เขาเขาจะ พิงบันไดไว้เพื่อจะขึ้นไปมุงหลังคาบอก นายช่าง
ไม่ใช่ว่าถือคนละหัวอย่างเงี้ยเราเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้อาจารย์มันแคบอะ
ถือหัวอะไร
บันได
ผมบันไดที่เขาจะเขาต้องมุง
ตอนตอนเลี้ยวอะนะ
หืม
หมายถึงตอนเลี้ยวนั่นนี่ว่า
เหรอ แบก
เวลาแบกหักสอง มันเลี้ยวมันเลี้ยวไม่พ้นอ่ะนะ
อันนี้ในที่นี้ท่านบอกว่าในที่ซึ่งคนทั้งหลายผู้ยืนมุงหลังคาเรือนหลังคาผู้ยืนมุง
อ่า
บันไดที่สมมติว่าคล้ายๆว่าเราขึ้นไปมุงหลังคาเราทั้งใช้บันไดบางคนอาจจะไปนั่งบน บนบนหน้าจั่วบนไม้นั่นใช่ไหมฮะอันนี้ใช้ใช้บันไดขึ้นไปขึ้นไปยืนมุง
อืม
ใช่ไหมฮะ ท่านบอกว่าเป็นที่ซึ่งคนทั้งหลายผู้ยืนมุงหลังคาเรือนอยู่บนบันไดหรือพระองค์
อืม
นะไม่อาจเวียนรอบไปได้คล้ายๆว่าเราจะมุงหลังคาฝั่งเนี้ยเราต้องเอา คือคือ เวลาจะมุงหลังคาเนี่ยไล่ๆมาจากบนจั่วใช่ไหมฮะไล่ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยสุดท้ายนี่ต้องมายืนข้างข้างๆใช่ไหมบานสุดท้าย
ใช่ ใช่
เออ
แผ่นสุดท้าย
แผ่นสุดท้ายต้องมายืนต้องมาใช้บันไดพิงมุง
ครับ
อืม ทีนี้สถานที่ไม่ไม่ไม่มีที่จะที่จะ วางบันไดเนี่ยตั้งบันไดเนี่ยผมว่านะ
อืม
เพราะว่าตั้งก็เราก็ต้องตั้งชายคาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วอาจจะตั้งเฉียงเฉียง
มันต้องเฉียงมันให้ได้เฉียงอ่ะนะ
อ่าตั้งเฉียง ใช่ตั้งเฉียง
ให้ได้เฉียงอ่ะถ้า
ถ้าตั้งตรงตรงชายคาเลยมันก็ไม่ได้แล้วก็พลิกล้มอีก
ไม่ได้ ต้อง ลงอย่างนี้
มันต้องมาตั้งแบบเฉียงเฉียงสี่ห้าองศา
ก็ไอ้ความกว้างที่ว่าเกวียนนี่แหละอยู่นี่
ใช่
มันเอ็นได้เนาะให้บันไดเอ็นได้อาจารย์
ครับ ครับห้ามเอ็นได้แล้วไว้ไว้ไว้ตั้งบันได
ครับ
นะครับ อาจารย์มีความเห็นอะไรไหมครับ
หมายถึงว่าให้มันมีทางกว้างๆหน่อย
เออนะ
เออแคบ
มันได้วางบันไดให้มันเอ็นได้
บันไดก็วางไปนู่นได้ก็เข้ากับเกวียนนั่นแหละ
นะ ครับเนาะ
บอกก็ได้ความกว้าง
ครับ
ของเกวียนลำหนึ่ง
ข้างล่างนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ก็แสดงว่ามันมีสองสองมสองมติมั้งว่า
ถ้าดีแค่นั้นนะ
คือถ้าเอาถ้าเกวียนเนี่ยมันก็ มันก็กว้างพอสมควร
เออ
ครับ
คือถ้าถ้าเอา บันไดที่จะพิงเนี่ยมันไม่ต้องเอาถึงกับขนาดต้องล้อเกวียนหรอกเพราะว่ามันจะมันนั่นเกินไป มันมันจะ
ได้เกวียนนี่แหละครับได้เกวียนนี่แหละ
หรือจะเอาแบบ
คือสูสีกันนั่นแหละ
อ่าเนาะเถิบได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ให้แคบเกินไปนะ
เถิบออกเถิบเข้าได้
เพราะว่าท่านพูดไว้สองอย่างอาจารย์ คือเกวียนเวียนรอบแล้วก็บันได
อืม
นะฮะ ก็แสดงว่าบรรยายอย่างอย่างกว้างอย่างใหญ่ก็คือเอาเกวียน
ครับ
อย่างเล็กลงมาก็คือบันไดที่จะเวียนรอบได้ที่จะ
อืม
ที่จะ ต้องขึ้นไปมุง
ถ้าบันไดมันก็หดเข้ามาอีก
ใช่
หน่อยนึง
ใช่หดเข้ามา ไม่มีใครบอกแบบหดแบบไอ้ตั้งบันไดแบบไปล่าแบบเออไม่มีนะฮะ ตั้งเฉียงทั้ง
มันก็จะวางง่ายกว่ากันมันบ่แคบ
ครับ นะก็มีสองมตินะครับ
ถ้ามันแคบมันก็จะวางยากมันก็จะ
หงายท้องกันแล้ว
เออมันก็เหมือนเกวียนมันก็หาไปแล้ว
เออ
เออเอาเอาเอาจับไปเด้อ มันยกขึ้นง่าย
จับทั้งไตไปแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าไม่มีพอที่จะวางบันไดเนี่ยก็ อย่างต่ำที่สุดเนี่ยเอาเอามาถึงบันไดที่จะพอที่จะวางตั้งบันไดได้ นะครับถ้าไม่มีเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้ นะครับ ท่านบอกว่าอ่านต่อนะครับ ในที่มีผู้จองไว้และไม่มีจานรอบเห็นปานนี้ดังกล่าวมาชนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรให้สร้างกุฏิ แต่ควรสร้างในที่ไม่มีผู้จองไว้และมีชานรอบเท่านั้นนะครับ คำว่าอันไม่มีผู้จองไว้อันมีชานรอบนั้นมาแล้วในพระบาลีนั่นแลโดยปฏิปักขนัยแห่งคำที่กล่าวแล้ว คำเป็นต้นอย่างนี้ว่าที่ชื่อว่าอาการขอเอาเองท่านกล่าวซ้ำเพื่อประกาศเนื้อความแห่งคำว่าขอเอาเองเป็นต้นที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่าถ้าภิกษุสร้างกุฏิด้วยอาการขอเอาเองในพื้นที่มีผู้จองไว้ไม่มีชานรอบ คำว่าต้องอาบัติทุกกฎทุกๆประโยค มีความว่าภิกษุดำริว่าเราจะให้สร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่แสดงที่ให้ หรือให้ล่วงประมาณอย่างนี้แล้วรับมีดหรือขวานเพื่อต้องการนำไม้มาจากป่าเป็นทุกกฎเข้าสู่ป่าเป็นทุกกฎตัดหญ้าสดในป่านั้นเป็นปาจิตตีพร้อมด้วยทุกกฎตัดหญ้าแห้งเป็นทุกกฎ แม้ในต้นไม้ก็มีในอย่างนี้เหมือนกัน ประโยคตั้งต้นแต่ประโยคตั้งแต่ต้นอย่างนี้คือ ภิกษุถางพื้นที่ขุดโกยดิน วัด ที่นะครับ เป็นต้นไป จนถึงปักผังนะปลูกแปลนผัง แผนผังชื่อว่าปุพพประโยคนะฮะอย่างนี้เรียกว่าบุพพประโยค ในบุพพประโยคนี้ ทุกๆแห่งในฐานะ แห่งปาจิตตีก็เป็นปาจิตตีกับทุกกฎนะครับ คือในฐานะที่จะเป็นปาจิตตี อย่างเช่นขุดดินตัดต้นไม้เป็นต้นนะครับในฐานะที่เป็นปาจิตตีก็เป็นปาจิตตีกับทุกกฎ ในฐานะทุกกฎก็เป็นเพียงทุกกฎ จำเดิมแต่ปักผังนั้นไปชื่อว่าสหประโยค ในสหประโยคนั้น มีวินิจฉัยดังนี้ ในกุฏิที่พึงสร้างด้วยเสาหลายต้น ภิกษุให้ยก ให้ยกเสาต้นแรกในกุฏินั้นเป็นทุกกฎ เสาเอกนะเสาเอกเสาโทนะ เป็นทุกกฎนะครับ ในกุฏิที่พึงก่อด้วยอิฐหลายก้อนนะถ้ากุฏิถ้าจะถ้าจะใช้กุฏิก่อนะครับไม่ใช้เสาเลยนะครับ ภิกษุก่ออิฐก้อนแรกเป็นทุกกฎ ภิกษุประกอบเครื่องอุปกรณ์ใดๆเข้าด้วยอุบายอย่างนี้ นะประกอบจะเป็นเรือนขึ้นนะครับเป็นกุฏิขึ้นเป็นทุกกฎทุกๆประโยค ทุกประโยคแห่งการประกอบเครื่องอุปกรณ์นั้น เมื่อถากไม้เป็นทุกกฎทุกๆครั้งที่ยกมือ เมื่อไปเพื่อต้องการถากไม้นั้นเป็นทุกกฎทุกๆย่างเท้า ก็เมื่อภิกษุคิดว่าเราจักฉาบกุฏิ ฝาผนังไม้ ครับบางทีเราไม่ เราสร้างตามที่พุทธบัญญัติในสิกขาบทนี้แล้วก็เอาอาจจะเอา เอาไม้มาทำ ไม้ไผ่มาทำเป็นฝาฝานั้นครับแล้วก็ฉาบ นะท่านก็บอกว่าเราจะฉาบกุฏิฝาผนังไม้ หรือฝาผนังศิลาจะเอา เอาศิลามาไปเป็นผนังก็ได้ หรือผนังอิฐนะครับหรือหรือฝาผนังอิฐชั้นที่สุดแม้บรรณศาลา นะครับ พร้อมทั้งฝาและหลังคาที่สร้างแล้วอย่างนี้และฉาบด้วยปูนขาวหรือดินเหนียวเป็นทุกกฎทุกๆประโยค คือ กุฏิที่เราทำเนี่ย บางทีเราใช้อย่างที่ว่าไปแล้วว่าใช้ผนังไม้ ผนังศิลาผนังอิฐ แล้วก็ ไอ้ ไม่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงว่าเป็นเป็นเป็นอิฐที่เป็น อิฐที่ต้องเป็นเป็นเป็นอิฐดินนะครับหรือเหมือนกับบ้านดินกุฏิดินน่ะ เราเราเราไม่ใช้สิ่งเหล่านั้นเราใช้ เอาเป็นผนังไม้ศิลาแทนก็ได้ผนังอิฐก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการฉาบนะครับ แล้วฉาบด้วยปูนขาวหรือดินเหนียวเนี่ยเป็นทุกกฎทุกๆประโยค ครับ เป็นทุกกฎตลอดเวลาที่ยังไม่เป็นทุรใจ นะฮะ ในฐานะของทุกกฎนะครับยังไม่ถึงฐานะของทุรใจ แต่ทุกกฎนี้ขยายเพิ่มขึ้นด้วยการฉาบมากครั้งเหมือนกัน คือฉาบครั้งแรกอาจจะบาง ก็เลยฉาบครั้งที่สองที่สามที่สี่ให้มันหนาขึ้นนะครับก็เป็นทุกกฎในเมื่อขยายเพิ่มด้วยการฉาบมากครั้ง ไม่เป็นอาบัติในเพราะการระบายสี ขาวและสีแดงในหรือในเพราะจิตรกรรมนะครับ คือฉาบแล้วเนี่ยผนังแห้งแล้วก็ระบายสีได้ใส่สีได้ นะครับหรือจะทำจิตรกรรมก็ไม่เป็นอาบัตินะครับก็จิตรกรรมเนี่ยท่านอนุญาตไว้อยู่แล้วนะครับ